ต่อจากคราวที่แล้วที่นายเอกของเราได้เข้าไปในป่าอสูร เซกังวลใจว่าถ้าจิตใจของสตรีศักดิ์สิทธิ์นั้นไม่มั่นคง และไม่เกิดผลสำเร็จขึ้นมา อาจจะทำให้ขาดทุนย่อยยับในการเดินทางครั้งนี้เลยก็ได้ และแล้วการชำระล้างก็เริ่มต้นขึ้น แต่ไม่ทันไรสตรีศักดิ์สิทธิ์ก็ทรุดลง เซจึงถามอีสว่าการชำระล้างดีขึ้นเยอะไหม แต่การชำระล้างนั้นเพิ่งผ่านไปแค่ 30% ละมั้ง ซึ่งนั่นก็หมายความว่าต้องเดินทางอย่างต่ำอีก3ครั้ง ค่าเดินทางในแต่ละรอบก็ไม่ใช่น้อยๆเลย ทางด้านศักดิ์สิทธิ์ก็ดูเหมือนเธอจะไม่ไหวแล้ว พระเอกเลยเข้ามาหานายเอก พางบ่นว่าก็บอกแล้วไงว่าห้ามอยู่ไกลฉันเด็ดขาด นายเอกก็หันมาขอให้อีสกับแผนกเวทมนต์ช่วยอะไรอีกนิดหน่อย อเลสเลยบอกว่าถ้าเป็นเรื่องเกี่ยวกับเวทมนต์ให้กองอัศวินที่3ของฉันช่วยก็ได้นี่ แต่เซก็บอกว่าเขามีงานให้กองอัศวินที่3ทำอยู่เหมือนกัน เป็นห่วงอยู่ว่ากำลังคนจะไม่พอ ตอนนั้นเองโซตันก็เดินมาถามด้วยความไม่พอใจว่าเขาไม่รู้เรื่องอะไรเลย แต่เซก็บอกว่าคุยกับอีสเรียบร้อยแล้ว อีสก็โดนจวกยับเลยนะคะว่าทำไมแกไม่บอกฉันฟะ ส่วนอีตาอีสก็ทำหน้ามึนเหมือนเดิมเลย ซึ่งเซก็ออกตัวว่าครั้งนี้แผนกเวทมนต์ทำประโยชน์สูงสุดเขาจะจ่ายเงินค่าตอบแทนให้ละกัน ซึ่งอำนาจที่เขาได้มาก็ได้มาจากท่านอัครเสนาบดีที่เซ็นเอกสารยินยอมให้เรียบร้อยแล้ว ตอนนั้นเององค์ชายก็โวยวายขึ้นมา แกมีสิทธิ์อะไรมาสั่งตามอำเภอใจ ถึงเซจะพยายามอธิบายไปว่าอำนาจของเขามาจากท่านอัครเสนาบดี แต่องค์ชายก็ยืนยันว่าเขาเป็นผู้บังคับบัญชาของการเดินทางครั้งนี้ เซเถียงกลับว่างานส่วนอื่นก็ให้ผมทำแล้วกัน องค์ชายควรพาสตรีศักดิ์สิทธิ์กลับที่พักก่อน ยูอาที่เป็นห่วงคอนโดน้องก็อยากอยู่ต่อนะคะ แต่เซก็หันมาบอกยูอาว่าท่านพักผ่อนก่อนเถอะทำให้น้องต้องยอม ระหว่างจะกลับองค์ชายก็หันมาคุยกับเซว่าฉันเป็นผู้บังคับบัญชานะ นายควรบอกฉันว่าตั้งใจจะทำอะไร เพราะหมอกพิษเป็นวิกฤตของอาณาจักร จะปล่อยให้คนต่างโลกอย่างนายทำตามอำเภอใจชอบไม่ได้ นายเอกก็เริ่มแจกงานว่าให้กองอัศวินที่3คุ้มกันแผนกเวทมนต์ที่จะลงอาคม และลงบันทึกการลงอาคมไว้ด้วย นี่เป็นอีกหนึ่งวิธีที่จะปกป้องอาณาจักรได้ระหว่างการรอชำระล้าง ถึงองค์ชายจะเถียงว่าจอมเวทของเรามีไม่พอ ซึ่งคนลงอาคมทั้งอาณาจักรตอนนี้ก็มีได้แค่8คน เซก็บอกว่าไม่ถึงกับต้องลงทั้งอาณาจักรหรอก ลงแค่ส่วนกลางที่เป็นตัวปล่อยหมอกพิษก็พอแล้ว ป้องกันไม่ให้หมอกหลุดลอยไปที่อื่นได้ จากนั้นเหล่าจอมเวทก็เริ่มร่ายอาคมเพื่อปกคลุมต้นไม้หมอกพิษ หลังจากกลับที่พักนายเอกก็วางแผนว่าจะลองปลูกต้นไม้รอบๆดู เพื่อติดตามผลของการร่ายอาคมว่าเป็นอย่างไร ทั้งนี้เราก็ยังมีคนที่คอยเฝ้าดูเพื่อร่ายอาคมซ้ำในกรณีที่หมอกรั่วไหล พระเอกของเราไม่เคยคิดแผนนี้มาก่อน แต่นายเอกคาดการณ์ว่าอาจจะเป็นเพราะมีสตรีศักดิ์สิทธิ์อยู่ ทุกคนก็เลยไม่คิดแผนอื่นนอกจากแผนอัญเชิญอย่างเดียว แต่ถ้ามีแผนนี้แผนอัญเชิญก็อาจจะไม่จำเป็นต่อโลกนี้ก็ได้ พูดง่ายๆก็คือ เรื่องตัวเองก็ต้องจัดการเองนั่นแหละครับ แต่ถึงอย่างนั้นสตรีศักดิ์สิทธิ์ก็ยังเป็นความหวังของประชาชน และเป็นไพ่ตายของอาณาจักร การเปลี่ยนความคิดของพระราชาที่มีต่อสตรีศักดิ์สิทธิ์คงต้องใช้เวลา แต่พอนายเอกจะลุกไปทำงาน พระเอกก็กอดนายเอกเอาไว้แล้วกดลงเตียง บอกว่าวันนี้นายโดนหมอกพิษมาเยอะแล้ว ดังนั้นต้องร่ายอาคมใหม่ก่อน ก่อนที่จะเริ่มไล่อาคมให้นายเอก แต่นายเอกก็รู้สึกว่าตั้งแต่เมื่อไหร่กันนะ ที่สัมผัสได้ถึงความรู้สึกของพระเอก ตอนนั้นเองอเลสก็สอดมือเข้ามาใต้เสื้อเขา เพราะสิ่งที่ทำให้เวทมนต์คุ้นเคยนั้นต้องผ่านจากการสัมผัสกัน แต่ช็อตนี้ฟินมากเลยอะแต่ตอนนั้นเองอีสก็เปิดประตูโพ่งออกมา เขามีเรื่องจะคุยกับคอนโดทำให้อเลสหัวเสียเป็นอย่างมากที่ถูกขัดจังหวะ อีสก็คิดในใจว่าแล้วว่าสองคนนี้แปลกๆ ตั้งแต่งานเลี้ยงก็ได้กลิ่นอายเวทมนต์ของหัวหน้ากองอัศวินในตัวคอนโด แบบนี้เรียกว่าถูกตีตาไว้งั้นเหรอ ก่อนที่เขาจะขอดูด้วยได้ไหม แต่สุดท้ายสองคนก็ถูกผลักออกจากห้องนะคะ นายเอกบอกว่าจะจัดการเอกสารให้เรียบร้อย ส่วนพรุ่งนี้เขาจะนั่งรถไปกับกองอัศวินด้วย ถึงตอนนั้นก็ค่อยคุยเรื่องที่อีสจะคุยก็แล้วกันนะ ตัดมาที่ระหว่างเดินทางรถม้า อีสก็พูดขึ้นอยู่ฝ่ายเดียวเลยนะคะ ว่าเขาสนใจเกี่ยวกับการวิจัยอะไรบ้าง และน้องก็ดูสนใจเวทมนต์เป็นอย่างมาก รวมทั้งการดัดแปลงธาตุหลายอย่าง เยี่ยมไปเลยนะ เป็นอัจฉริยะคนละด้านกับอเลสสินะ นายเอกคิดว่าเขามีหลายเรื่องที่ต้องทำเป็นภูเขาเลยไหนจะต้องคุยกับท่านอัครเสนาบดีเพื่อปูทางให้บรรดาผู้ที่เกี่ยวข้องมาร่วมมืออีก ตอนนี้แหละคือช่วงเวลาที่จะตัดสิน พอถึงที่พักก็มีม้าเร็วไปส่งข่าวให้ท่านไวเคาบาราเนตพ่อของน้องนอของเรานั่นเอง พระเอกก็มาหานายเอกที่ห้อง นายเอกบอกว่าพรุ่งนี้น่ะก็ถึงเมืองหลวงแล้ว เขายังมีเอกสารที่ต้องจัดการอยู่ แต่เพราะงั้นแหละเลยต้องลงอาคมเอาไว้ ระหว่างไล่อาคมนายเอกเราก็คิดขึ้นมาว่าถ้าไม่มีคนคนนี้เราคงตายไปนานแล้วแหละ ตอนนี้มีสิ่งสำคัญที่ต้องทำอยู่เลยไม่สามารถลงลึกเกี่ยวกับความรู้สึกของเขาได้โดยตรง แต่ไว้จบเรื่องนี้ก็ค่อยคิดแล้วกันนะ ตอนนั้นพระเอกของเราก็พูดขึ้นมาว่า ฉันไม่ยอมยกหน้าที่การดูแลนายให้ใครหรอกนะ และนายเอกก็ห่างจากฉันไม่ได้เลย แต่นายเอกก็ถามขึ้นมาว่าท่านอเลสไม่กลัวผมอึดอัดหรือรู้สึกไม่ดีต่อท่านหรอครับ พระเอกก็ตอบตรงๆนะคะว่า นายเอกน่ะสนใจผลลัพธ์มากกว่าจะสนใจเรื่องผลกระทบจากการกระทำหรือคำพูดไม่ใช่หรอ พอเขาพูดแบบนั้นเซก็เถียงไม่ออกเลยอเลสบอกว่าถึงนายจะไม่รู้คำตอบ แต่นายก็อาจจะรู้อยู่เต็มอก เพราะฉะนั้นฉันจะใช้โอกาสนี้ให้เป็นประโยชน์ และทำมันให้มีประสิทธิภาพที่สุด โอ้ยบอกรักกันขนาดนี้เลยเหรอคะเนี่ย ตอนมาถึงราชวังนายเอกก็เข้าพบพระราชา พร้อมกับขุนนางจำนวนมาก ราชาก็รับรู้เรื่องว่านอกจากการชำระล้างแล้วยังมีการกางอาคมเพื่อป้องกันการแพร่กระจายหมอกพิษ ไว้เขาบาราเนตเป็นคนบอกเขาเรียบร้อยแล้ว นายเอกกล่าวว่าเรื่องนั้นเขาน่าจะรู้ผ่านลูกชายที่ทำงานผ่านแผนกบัญชีน่ะ และเขาก็ยังให้นายเอกทดลองเกี่ยวกับความเสียหายที่จะได้จากหมอกพิษในระยะยาวอีกด้วย เพื่อเป็นประโยชน์แก่ราชวงศ์และอาณาจักร และเพื่อไม่สร้างความกังวลใจแก่ฝ่าบาท นายเอกก็ได้ปรึกษาท่านอัครเสนาบดีแล้ว และการทดลองก็ประสบความสำเร็จเป็นอย่างดี ตอนนี้ก็มีการส่งนักเวทเข้าไปร่ายอาคมปกครองเป็นระยะระยะทำให้ความเสียหายจากหมอกพิษนั้นลดลงมาก อีกขุนนางตัวประกอบก็ด่าขึ้นมาว่า อาณาจักรของเรามีสตรีศักดิ์สิทธิ์อยู่นะ ทำแบบนี้ไม่เท่ากับว่าหมิ่นสตรีศักดิ์สิทธิ์งั้นหรอ ตอนนั้นเองนายเอกของเราก็แจกเอกสารให้ แล้วบอกทุกคนว่านี่เป็นการเปรียบเทียบระหว่างการอัญเชิญสตรีศักดิ์สิทธิ์กับการกางอาณาเขตของอาณาจักรใน 5 ปีข้างหน้า ซึ่งงบประมาณเนี่ยมันก็ต่างกันถึง 5 เท่าเลย อย่างไรก็ตามการกางอาณาเขตอยู่ในขั้นทดลอง แต่ผ่านมา 3 วันแล้วก็ไม่มีรายงานว่าอาณาเขตจะสลายแต่อย่างใด องค์ชายก็โมโหขึ้นมาบอกว่านายเอกของเราดูหมิ่นสตรีศักดิ์สิทธิ์ด้วยการเอาเรื่องเงินมาพูด ตอนนั้นเสียงตัวประกอบก็เริ่มลุกฮือขึ้นมา พระเอกของเราก็อารมณ์บ่จอยสุดๆเลยยูอาจึงตัดสินใจพูดขึ้นมาว่าจริงๆแล้วน่ะฉันอยากกลับบ้าน ถ้าจบเรื่องนี้แล้วฉันก็ไม่มีประโยชน์และไม่สามารถทำอะไรได้อีก ตอนนั้นเองสามารถกลับบ้านได้ใช่ไหม แต่องค์ชายก็ไม่เห็นด้วย เขาบอกว่าการดำรงอยู่ของสตรีศักดิ์สิทธิ์เป็นไปเพื่อนำให้อาณาจักรรุ่งเรือง พอหันไปหานายเอกเซก็บอกว่าตอนนี้หน้าที่ของสตรีศักดิ์สิทธิ์คงไม่จำเป็นอีกแล้วทำให้น้องดีใจเป็นอย่างมาก แต่ตอนนี้เรายังไม่มีวิธีกลับโลกเดิม ยูอาจึงร้องไห้ออกมาอย่างสิ้นหวัง ระหว่างนั้นนายเอกก็แจกเอกสารอีกชุด เขาบอกว่าตอนนี้ยังไม่มีวิธีส่งตัวกลับก็จริง แต่อาจมีวิธีพัฒนาจากวิวัฒนาการเวทมนต์ที่ส่งตัวมา หากงานวิจัยนี้ไปได้ดี อาจจะส่งตัวกลับไปก็ได้ ตอนนั้นอีสผู้คลั่งไคล้ในการวิจัยก็พุ่งออกมาพร้อมอธิบายทฤษฎีต่างๆที่เขาคิดได้ ซึ่งนายเอกก็อธิบายเรื่องต่อว่าเกี่ยวกับแผนการขยายแผนกเวทมนต์ประจำราชสำนัก โดยมีข้อตกลงว่าจะส่งคนสองคนกลับโลกเดิม และสัญญายังครอบคลุมถึงบุคลากรที่กำลังเฝ้าหมอกพิษอยู่ด้วย จู่ๆพวกตัวประกอบก็เถียงขึ้นมาท่านอัครเสนาบดีเลยบอกว่า ฉันเป็นคนเสนอและอนุญาตเรื่องนี้ล่วงหน้าเองแหละ พอเถียงว่าเรื่องเวทมนต์กองอัศวินศักดิ์สิทธิ์ที่3ก็สามารถทำได้นี่นา พระเอกก็บอกว่ากองอัศวินที่3น่ะไม่เน้นเรื่องวิจัย แต่เน้นเรื่องการต่อสู้และรับมือสัตว์ประหลาดต่างหาก โดนเบียดยับเลยนะคะตัวประกอบเนี่ย ตอนนั้นนายเอกก็แอบคิดว่าพระเอกมีประโยชน์กว่าที่คิดฮะ นายเอกก็อธิบายต่อว่าผลประโยชน์จากการวิจัยในครั้งนี้สามารถต่อยอดไปถึงงานวิจัยอื่นๆได้ โซตานเสริมขึ้นมาว่าหากสามารถระบุพิกัดการลงและปลายทางได้อย่างปลอดภัย จะสามารถพัฒนาความก้าวหน้าเวทมนต์การเคลื่อนย้ายได้ในอนาคต พอพูดถึงเวทมนต์การเคลื่อนย้าย ตาอีสก็เป็นประกาย เขาเริ่มร่ายยาวเกี่ยวกับข้อมูลการวิจัย โอ้ยแอดปักธงน้องค่ะ น่ารักมากเลย จนขนาดนายเอกเองก็ยังบอกโซตานว่าให้เอาน้องไปเก็บก่อน พระราชาก็ตรัสว่าสรุปข้อเสนอคือสูญเสียสตรีศักดิ์สิทธิ์ไปแลกกับวิวัฒนาการเวทมนต์ชั้นสูงใช่ไหม นายเอกก็บอกว่ามันรวมถึงการพัฒนาบุคลากรให้นำสู่ความรุ่งเรืองของอาณาจักรได้อีกด้วย นอกจากนั้นงบประมาณในส่วนนั้นยังครอบคลุมการรับมือหมอกพิษที่ผ่านมา คิดว่าไม่มีปัญหากับอาณาจักร จังหวะนั้นเองยูอาก็พุ่งมาหานายเอกถามว่าฉันควรทำอะไรต่อดีคะ ฉันน่ะอยากออกจากราชวังค่ะ แต่จะให้อยู่เฉยๆโดยไม่ทำงานก็ไม่ดี ฉันขอทำงานกับเซได้ไหม เซของเราก็แนะนำว่ายูอาอาจจะทำงานในที่ที่ตัวเองถนัด เช่นสถานพยาบาลหรือไม่ก็โบสถ์ เจ้าชายก็เดินมาคุยกับเธอว่าสตรีศักดิ์สิทธิ์มีคุณต่อแผ่นดิน อยู่ในราชวังต่อไปก็ไม่เป็นไรหรอกนะ แต่น้องก็อยากออกจากวังเพื่อไปทบทวนอะไรหลายๆอย่าง และพร้อมที่จะคืนเครื่องประดับและเดรสทั้งหมดด้วย นายเอกก็แอบคิดว่าถ้าเอาเงินพวกนั้นไปเปลี่ยนเป็นค่ากินอยู่หรือสมทบทางหลวงก็ได้แท้ๆ จะงกไปไหนเนี่ยคนคนนี้ พระเอกก็เดินมาหานะคะ แล้วบอกว่าต่อจากนี้เนี่ยงานกำจัดหมอกพิษคงเป็นงานที่ต้องทำอะไรหลายๆอย่าง ดังนั้นอย่าหักโหมนะ ตัดมาที่ป่าอสูรดอกไม้รอบป่าก็เริ่มขึ้นแล้วนะคะ ไม่แน่ว่าการทดลองครั้งนี้อาจจะประสบความสำเร็จก็ได้ ส่วนใครที่ใคร่อยากรู้ตอนต่อไปก่อนที่อนิเมะจะมานั้น สามารถคลิกลิงก์มังงะไปอ่านก่อนได้เลยนะคะ แอคทิ้งลิงก์ไว้ที่ description นะ ส่วนวันนี้อนิไมคัตเละขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ